ความว่างเป็นเหตุสังเกตได้เลยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม เอ็ม อาร์ บี ยู เค MrBird You Know นะ อยู่กันในเกม Beasts of the Bermuda นะครับ ก็จริงๆ ตอนนี้เกมก็อัปเดตไปไกลแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามานะครับ พร้อมกับระบบเกมที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็จริงๆ ก็มีตัวให้เล่นเยอะแยะนะครับ ตัวที่ฟาร์มทิ้งไว้ก็มีนะครับ เป็นตัวใหญ่ๆเลย แต่ว่าด้วยความที่ว่าปาร์ตี้ของเราเขาไม่อยู่กันนะครับ จะให้ผมมานั่งเล่นคนเดียวเหงาๆ มันก็จะน่าหวาดกลัวเกินไปนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากมาเล่นหรืออยากจะมาอยากจะมาล่ากูหรือว่าล่าคนไทยคนอื่นในเซิร์ฟนะ ก็คิดว่าน่าจะมี แล้วอยู่กันในเซิร์ฟแท็บกินคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ในที่นี้คืออะไรนะครับ มันก็คือคูณ point นะครับ แล้วก็โตเร็วมากๆด้วย โดยเฉพาะช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จะทำให้เราโตแบบว่องไวนะครับ แล้วก็กฎของเซิร์ฟนี้ก็มีไม่เยอะครับผม เค โอ เอส ได้นะ ห้าม เอ่อ ห้าม mix pack อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เวลาตายเนี่ยห้ามกลับไปจุดเดิมภายในเวลา สามสิบ นาที แต่ถามว่าเช็คได้ไหมก็เช็คไม่ค่อยได้หรอกนะ โอเค กบเนี่ยเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ ด้วยความที่ว่าที่หลักของผมเขาเล่น Creature of Sonaria นะครับใน Roblox ซึ่งกูไม่เล่นนะครับ เลิกเล่นไปแล้วนะครับ ผมก็เลยมาหาตัวที่คิดว่าฟาร์มชิวๆตายไม่ซีเรียสไม่เครียดดีกว่านะครับ ก็ได้มาเป็นเจ้ากบตัวนี้นะฮะ อืมจะเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นกบเนี่ย ชีวิตแม่งเผชิญหรือได้เห็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆตอนนี้ตัวใหม่ที่เข้ามาก็ล่าสุดก็จะเป็นงูนะครับ ซึ่งงูเนี่ยมี skill ในการสแกนเหมือนกับสัตว์น้ำเลย เวลาดมเนี่ยแล้วมีสัตว์เคลื่อนที่อยู่ในข้างหน้าเนี่ย มันจะเห็นเป็นสีแดงๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่ปัญหากับเราครับผมเพราะเวลา player เขาสแกนเนี่ยเจอ เอ ไอ เนี่ยมันเห็นเป็นสีแดงอยู่แล้ว เพราะงั้นเราก็จะเนียนนะฮะเว้นตั้งแต่อนาคตเราตัวใหญ่กว่านี้นะ ซึ่งผมก็จะเล่นกบไปในทางด้านของ speed นะครับ แล้วก็ก็จะทำตัวเป็นกบนิสัยไม่ดีนะฮะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เจอง่ายๆหรอก แต่ว่าผมจะเป็นกบและขโมยไข่นะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราเจอไข่เราจะเราจะแซบเราจะแซบไข่ฟองนั้นกันแบบมันๆเค็มๆเลยทีเดียว ข้างหน้ามีเสียงสิ่งมีชีวิตด้วย นั่นจะเป็นอาเพโตนะฮะ เค โอ เอส ได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะ แท็บกินคูณยี่สิบสี่นะครับ แต่ว่าเออเล่นกันดีๆได้ก็จะดีนะเซิร์ฟรัสเซียนะฮะ ping ก็ดีพอๆกับเซิร์ฟ Official สอง เลยนะครับ แล้วก็เวลาเล่นจริงผมก็จะปรับภาพให้มันกากกว่านี้นะฮะ แต่นี่อัดคลิปไง แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้ซีเรียสซีเครียดอะไรนะฮะ ก็เลยคิดว่าปรับภาพสวยนิดนึงนะ ชมบรรยากาศเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นว่าตอนนี้เออบีดมันก็ภาพสวยแล้วนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนอะนะ ข้างหน้ามีพาราซอนะครับใส่กันเนียแพคคิแล้วก็งู ค่อนข้างเป็นโซนที่ไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่นะ เราต้องการอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ point ด้วยกัน ผมจะไม่อัพในทางของใช้ชีวิตนะครับเพราะว่าเรามีเลือดอยู่แค่ร้อยเดียวนะฮะแป๊บเดียวก็บูดแล้วเพราะงั้น เราไปหาเอาข้างหน้าเลยแล้วกันนะครับแล้วกบก็เป็นสัตว์ omnivore นะครับสามารถอะไรเนี่ยขาส่งพลังกายกรรมเอ่อเป็นสัตว์ omnivore นะครับสามารถกินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์นะฮะได้อยู่เนี่ยน่าไปเล่น Forager นะครับ Forager คือ skill ที่จะทำให้เรากินพวกซากหรือว่าพวกพืชอะไรแบบนี้ได้ไขมันแล้วก็ได้ปริมาณเยอะขึ้นนะนะ ส่วนผมจะเป็นกบที่ไม่ลงน้ำแล้วกันนะครับดูจากทรงแล้ว อืม ไป Forager แล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่า เราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างชิวๆนะฮะ เราจะได้ Forager สองนะครับเราจะโตกันไปเรื่อยๆนะเราจะทำการไปปฏิญาณตนที่เสาสีเขียว แล้วก็เอาออฟ ไปใส่ที่เสาสีเขียวนะครับเพื่อทำให้เราโตเร็วขึ้นอีกจากที่มันโตเร็วอยู่แล้วนะ นี่เพิ่งอัดมาได้หกนาทีนะครับ เออจริงๆก่อนหน้านี้ก็โตมาก่อนหน้านี้แล้วนิดนึงอะนะแต่ว่าหกนาทีนี่จาก ศูนย์จุดแปด ขึ้นมาหนึ่งแล้วนะครับค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว วันปกติก็โตเร็วนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมไดโนเสาร์นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่ลุยแบบอีวิมาไม่ค่อยจะไหวนะครับสำหรับ ดี เอส แอล เนาะหรือว่า Path of Titan เป็นอีกเกมหนึ่งตัวเลือกนะครับแต่ว่าเกมนี้เขาไม่ได้เน้นสมจริงนะฮะค่อนข้างออกไปทางแนวแฟนตาซีแล้วก็ไคจูเต็มไปหมดเลย gameplay ค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็คิดว่าผมอาจจะได้กลับไปเล่น ดี เอส แอล เร็วๆนี้นะสำหรับใครที่ดูช่องนี้มาแล้วติดตามมาจาก ดี เอส แอล นะครับก็ ขอเวลาให้พี่บูมแกได้เปิดเซิร์ฟไทยก่อนแล้วกันนะครับ ผมอยากมีมีความอยากเล่นดิบบี้อยู่เหมือนกัน โอ้เสียงมีกระเตอร์นะทำไมกูกินน้ำไม่ได้วะ โอเคได้ละ ก็รวมๆมันก็ว่ายน้ำเร็วอยู่แล้วนะ เพราะงั้นไม่น่าจะต้องอัพว่ายน้ำเพิ่ม ผมต้องการ อุ๊ยพาราซอนะฮะ มันเริ่มเลย ลายอีเวนต์ซะด้วย แต่เขาไม่เห็นเรานะเพราะงั้น ชุบ แทรกซึม ยังไงซะเราก็เป็นแค่ เอ ไอ ในสายตาของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นโอ้ย ใส่กันเนียนะฮะ เราจะไปแกล้งเขาไหม เข้าไปกัดใต้ท้องเขาสักทีหนึ่งเลือด เลือดใครวะ เสาเขียวอยู่ทางนู้นนะฮะ ผมต้องไปเอาออฟ จากใต้น้ำนะหรือว่าผมไม่ได้อัพ การหายใจมาด้วยนะผมไม่รู้ว่าจะจมน้ำตายหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนว่าไหวหรือเปล่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไปหยิบออฟจากที่อื่นมาใส่แทนเนาะกบอย่างเราเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวเด็กมากๆนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยสนใจกินกันหรอกนะเพราะงั้น ชีวิตของผมมันไม่ค่อยที่จะมีอันตรายสักเท่าไหร่หรอกคิดว่านะครับ คนไม่ค่อยสนใจนะครับ ตราบใดที่เขายังไม่รู้ว่าผมเป็น player นะ อีกอย่างเซิร์ฟนี้คนเขาโตกันเร็วนะครับกินกบมันไม่อิ่มเนาะ เราก็ใช้ ข้อดีนะตรงนั้นนะครับ ขอแซบน้ำก่อน ไขมันน้ำนะครับกินเข้าไปแล้วทำให้โตเร็วขึ้นนิดหน่อยไหนลองดำน้ำดิได้นานไหม อืม มันก็นานนะนานพอหรือเปล่าก็ไม่แต่นานพอหรือเปล่าวะ อ่ะนานพออยู่นะครับจากที่ลองว่ายน้ำดู น่าจะกลับไปเอา ออฟนะครับแล้วก็กลับมาใส่ทันอยู่นะครับ สวัสดีทะเลลึก มองซ้ายมองขวาอุ้ยเครียดไอ้หยา ฉันเครียดฉันลืมเรื่องแรงกดดันในน้ำไปเลยนะเนี่ย ชิบหายแล้วแล้วไม่ได้อัพด้วย ตาย ไหม อืม ไม่มีใครฆ่ากูทั้งนั้นแหละ อ้าย แม่งขึ้นห้าห้าห้ามึงรู้ว่ากูเป็นคนไทยเออ เมื่อกี้คือตัวอย่างของ ดี แอล ซี Toxic นะครับก็คือเวลามี เวลาเราตายเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคำเยอะหยันเรานิดหน่อยนะครับโหกลับมา ศูนย์จุดแปด เลยบ้าจริงเชียว ไอเราก็ลืมไปเลยนะครับว่าแบบว่า เดี๋ยวผมเอากัดตัด stamina ออกนะครับมาลง Forager ดีกว่าเราเป็นกบเราจะไปตีกับคนอื่นทำไมนะ โอ้เศร้าว่ะเรากระโดดไกลอยู่นะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วหนีทันใครไหมผมก็คิดว่าไม่ถึงไอ้ชาข้างหน้ามีเวโรซิแรปเตอร์ด้วยนะเนี่ย ความรู้สึกเหมือนจะถูกขย่ำจะมาดูนะครับว่าเล่นสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกบตัวนี้จะเผชิญอะไรบ้างอันดับแรกคือกูตายแล้วหนึ่งครั้ง จากความประมาท บ้าจริงต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่ตามช่องเนาะอันจะมีอยู่น้อยนิดก็ตามขอบคุณจริงๆที่ติดตามรับชมกันเนาะ ช่วงนี้ที่หายไปก็ป่วยนะครับสุขภาพค่อนข้างแย่เลยเพิ่งจะกลับมาดีนะฮะเลยไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ทำอะไรใหม่เลย แต่ตอนนี้ก็มีคลิปดองอยู่ประมาณคลิปสองคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงนะครับเป็นเกม Beasts of the Bermuda นะสำหรับใครที่ตามซีรีส์ไหนไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Content Warning หรือว่า The Hunter Call of the Wild นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะต้องรอไปก่อนตรงนี้จะเป็น Beasts of the Bermuda นะฮะช่วงนี้ก็เล่นเล่นเยอะอยู่ นะครับ เอ๊ะไหนมาดูท่าโจมตีเราหน่อยดีกว่านะครับผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย อืมเลียลงเลยเดียวนะ มีน้องบอกมาว่ากบเนี่ยมีพิษด้วยนะครับ คล้ายๆกับพวกงูเนาะ แต่ว่าติดทีละหนึ่ง คิดง่ายๆครับ กัดสักร้อยที เต็มร้อยละ easy ปะ easy ก็แย่แล้ว กบตัวใหญ่สุดของเซิร์ฟเวอร์นี้เขาตัวโตเท่าไหร่กันนะ อยากรู้จังเลยนะครับ ขอดูหน้ากระดานผู้นำกัน กบน่ะ อืม ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ตัวโตสุดที่ หนึ่งจุดแปด เอง ที่ตายนะ ไม่รู้ว่าปัจจุบันมีใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า แย่แล้วฮะ ทางที่ผมจะไปเอาลูกแก้วนะครับ หรือออฟสีฟ้า มันมีกลิ่นเมกะโลกับ เวโลซิแรปเตอร์อยู่นะฮะ ฮ่า ซึ่งกบปกติเขาไม่คาบเพชรกันอยู่แล้วนะ พวกโทเค็นอะ ปริยานต้น แล้วก็เอาเครื่องประดับมาด้วยนะครับ ไปแล้ว อยู่ไม่ได้ ฟู่ เมื่อกี้เพอลาคุณผู้ชมเห็นไหม มีเพอลาโดดอนบินผ่านหัวเราไปนะครับ แย่ละ ซึ่งเสาเขียวก็อยู่ข้างหน้านี่เอง แต่มีตัวนะแถวนี้ ข่าวดีแถวนี้ไม่มีตัวนะครับแต่อย่างน้อยก็ไม่มีตัวที่อยู่แบบ อยู่มานานนะแบบเป็นเจ้าถิ่นแต่ไอ้พวกที่แบบขาจรนี่ก็ไม่แน่ แย่แล้ว เสาเขียวอยู่ทางนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโดดไปถ้ำคิตตันกันต่อ เพื่อเพิ่ม comfort ให้กับตัวผมเอง จะได้โตกันแบบจวดๆฮึ เพราะปฏิญาณตนต้องเสานี้นี่ผมจำผิด เมื่อกี้ไปปฏิญาณเสาฟ้ามาโอเค สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับการปฏิญาณจะทำให้เราได้ ค่าสถานะ ของ สายนั้นที่เราเล่นนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะอยากจะมีสาย speed นะครับสายเอาชีวิตรอดกับสาย damage นะจ๊ะ จะทำให้เราได้แต้ม ของสายนั้น เยอะขึ้นไม่ใช่สิต้องบอกว่าถ้าเกิดเรา เล่นสายไหนเยอะอย่างเช่นเราอาจจะทำแต้มของสายเอ่อ speed เยอะนะครับจะทำให้ นี่แหละ จะทำให้แต้มของสาย สวายเรามาเท่ากับแต้มของสาย speed เนาะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นสวายอยู่แล้วมันจะทำให้แบบแต้มเราพุ่งขึ้นไปอีกนิดนึง เสียงอะไรวะ อ้าวเพิ่งสังเกตกบเรา หนึ่งจุดสอง แล้วนะครับแต่ว่า ช่องสุดท้ายเนี่ยเขาไม่บวกนะครับค่อนข้างน่าเศร้าเลยทีเดียว ถ้ามีอะไรไล่เราเราโดดสักทีหนึ่งก็น่าจะพ้นนะครับคิดว่านะ ถ้าไม่ได้โดนแบบ sneak attack แบบน่าเศร้านะครับ อ้าวเราโตเต็มที่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะสองเราจะโตเต็มที่อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้ point อะไรเพิ่มเติมแล้ว ถ้าเกิดเราจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับแต่เราสามารถกดเปิด การเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับซึ่งจะทำให้เราโตได้แบบไม่รู้จบเลยนะครับปัญหาของอันนี้ก็คือจะทำให้เราหิวขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ในระหว่างแต่ก็แลกมากับการที่ไดโนเสาร์ของเรานั้นจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมบอกว่าแต่ไคจูเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะงั้น เพราะว่ามันมีคนที่เขาฟาร์มแบบ ฟาร์มเหมือนได้เงินฟาร์มเหมือนเล่นเกมนี้แล้วได้ตังค์ แบบโตมากๆตัวใหญ่มากๆนะครับ เขาก็จะไล่ฆ่าเราเพราะว่าเขาต้องการเนื้อนั่นเอง ซึ่งไม่ผิดกฎเซิร์ฟนี้นะจ๊ะ ก็ไม่ได้กดอะไรหรอกนะฮะ สำหรับใครที่ฟาร์มดีเอเซลแล้วรู้สึกเครียดนะครับเล่นเกมนี้ก็น่าจะ ไม่ได้เสียดายอะไรมากนะเพราะว่าตัวละครของเราสามารถชุบชีวิตได้นะฮะค่อนข้างดีเลย ซึ่งถ้าเกิดตัวเราโตมากๆเนี่ยอาจจะน่าเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าเราสามารถชุบชีวิตให้ กลับมาเกิดใหม่ได้โตสุดได้แค่ หนึ่งจุดสามสอง เท่านั้นเอง ถ้าเราตายเนี่ยตัวละครเราจะกลับไปเป็นเด็กนะครับ ถูกลดอายุคล้ายๆกับเกม Path of Titan นั่นเองนะ ชุบยี่สิบห้าตอนนี้สุขภาพจิตดีแล้วนะครับ comfort โอเค ดูเหมือนเร็วนะกบเนี่ยแต่จริงๆมันช้ามากเลยนะครับเนี่ย ผมอยากรู้ผมทำ damage เท่าไหร่มากเลย อาจจะต้องไปลองตีกับกบ เพื่อนกบ สายพันธุ์เดียวกันแถวๆโอเอซิส ตอนนี้เราเข้าเขตทะเลทรายแล้วนะครับเราอยู่ฝั่งซอมาด เหงาเหงาหน่อยคลิปนี้ อ่ะคุณผู้ชมก็เข้ามาเพื่อดูกบกระโดดนะฮะ โอ้เสียเลือดไหมเนี่ย ยัง โอ้มันอะไรวะน่ะ ทำไมมันถึงมีหญ้าอยู่บนหัวกูได้เนี่ย นั่นไงเพื่อนกบ ไปหาหน่อย โดดทีเดียวถึง นี่ไงเพื่อนกบ ดีเพื่อนหนีกูซะด้วย เอ้ย จะหนีติ อุ้ยทีเดียวตายเลย what the fuck เลือดสาบโอ้แย่แล้ว แย่ละ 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 แย่ละไม่ล็อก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  ไม่เห็นได้ยังไงมีทาง เออไม่เห็นหรอกมีทาง อุ้ยเมื่อกี้อะไรอะ ตูดกบ เอ้ย มี มีรูตูดด้วยตัวจี้เลย